ณรงค์พลมอเตอร์ ดัดโช้คแผงคอซ่อมมอไซค์จังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ ร้านเล็กๆในซอยช่างมีประสบการณ์น้อยเป็นคนทำนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูการดัดโช้คแผงคอของ ตัวนี้เป็น Honda giorno นะครับโอ้ รถตั้งเยอะตั้งแยะทำไมเพิ่งมาดัดคันแรกเลย อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ขั้นตอนแรก เดี๋ยวผม วัดดูก่อนเพราะว่ารู้สึกว่ามัน เป็นนิดเดียวจริงเหรอเนี่ย แกนแผงคอมันคดนิดนึง เช็คดูก่อน ดูด้วยสายตาไม่รู้เลยเป็นยังไง ตัวนี้นิดเดียวจริงครับ ง่ายๆครับ ไม่แน่ใจเช็คอีกรอบ แนวแกนโช้คแผงคอ กะระนาบนะครับตอนนี้ จริงๆเขาเนี่ยระนาบมันได้แล้วแต่แนวแกนโช้คแผงคอมันยังไม่ได้ มันแอน ไปหลังนิดนึง ดัดกลับคืนนิดนึงครับ แนวแกนโช้คแผงคอครับ วัดดู อีกนิดนึง แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอนะครับ4อย่างครับวันนี้ ระนาบน่าจะได้แล้วครับเนี่ย แต่แนวแกนโช้คแผงคอเหมือนจะยังไม่ได้ เดี๋ยวเรามาลอง เช็คดูกัน ว่าที่ดัดไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นไงบ้าง แนวแกนโช้คแผงคอระนาบ ฉากของโช้คครับได้หมดแล้วครับจริงมันเป็นแค่แนวแกนโช้คแผงคออย่างเดียว ระนาบฉากของโช้คมันได้แล้ว ได้ก่อนดัดแล้ว เหลือฉากของแผงคอแล้วครับเดี๋ยวเรามา เก็บฉากของแผงคอกัน นิดเดียวครับฉากแผงคอก็นิดเดียว เช็คดูครับยังไม่ได้อีกรอบ ตัดไปวัดไปครับเช็คไป เช็คดูครับดัดแล้วก็เช็คเช็คแล้วดัดครับ ถ้ายังไม่ได้ อีกรอบ นิดนึง งานมันใกล้เต็มทีแล้ว ไม่มีอะไรครับตัวนี้ง่ายๆครับ อีกนิดนึง แต่เกินจะขายถ้าขายแต่เกินอยู่นี่แหละ 2-3 รอบเลย วัดดูครับ ถ้า ยังไม่ได้ก็อีกรอบนึง เดี๋ยวมันก็ยอมแพ้เราเอง เช็คดูครับได้ไหม ถ้า ได้แล้วเดี๋ยวเรามารีเช็ค ส่วนที่ทำไปแล้วทั้งหมดเลยนะครับอีกหนึ่งรอบครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ